เหมือนมันหยุดอ่ะ
อืม พี่กดต้องกดตรงนี้เวลามันจะได้นี่
ทำไมมันหยุดเองมันอ่ะ
มันเลย15 นาทีไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายคลิป2เลยนะครับพอดีวิดีโอตัดหยุดเองนะครับ เป็นขั้นตอนการยาแนวครับผม
หายไปไหนละ
ตอนมันขึ้นเมื่อกี้ที่ว่าข้อมูลมันเต็มอ่ะแล้วว่ายกเลิกอ่ะมันเลยไม่ถ่ายอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นถ่ายคลิป2เลยนะครับ กันขอบเลอะ
กันขอบกันขอบ
เราต้องไปอัดสองเราต้องไปเอาลง2คลิปเนี่ย
ใช่เอาลงสองคลิป
เพราะว่ามันหลุดตอนที่ว่ามันแจ้งว่ามันเต็มอะ ข้อมูลเต็ม โอ้โหงามขนาดเลยเหรอ <laughs> เออผมละมือเช็ดเช็ดเช็ด
ก่อนทำอะไรกินเหรอนะ
เออ โอ้โหงานฉาบสุดยอดเลย สวยสวยสวย
มันเหม็นเหม็นเหมือนเมื่อวานนะ
พอแล้วแหละตัว
สวยแล้วเลย
แตกต่าง ลูกค้าไม่ปลื้ม
โอเคพอแล้วนะ
โอเคครับก็รอให้มันแห้งนะครับก็จบขั้นตอนการเจาะนะครับ กับใส่ไวเลสแล้วก็ยาแนวครับจบคลิปครับขอบคุณครับ
ครับผม